ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Foundation ตอนที่ 9 ขณะที่ยานอินวิทัสกำลังจ้ำข้ามจักรวาลซันวอร์เธอคิดว่าเธอจะต้องตายแน่ๆ ยานอิวิทัสนั้นเป็นยานโบราณ การจะจำจะต้องทำให้ตัวเองสลบเสียก่อน ถึงจะทำการจำมาด้วยความปลอดภัยได้ แต่ทว่านี่ซันวอร์กำลังมีสติอยู่ในระหว่างการจำ และทันใดนั้นเองการจำมันก็ได้สิ้นสุดลง และยานอีวิทัสก็ได้พาซันวอร์มาที่ดาวเทอร์มินัสที่ตั้งของ Foundation และเหตุที่ยานอีวิทัสจำมาที่เทอร์มินัสนั้น ก็เพราะว่าลูอิสหัวหน้าของพวก Foundation เขาได้ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย บังคับยานพาซันวอร์มาที่ดาวเทอร์มินัสแห่งนี้เอง ซันวอร์เธอรู้สึกเสียใจมากๆ แต่ทว่าเธอก็ขอบคุณลูอิส ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ยานอีวิทัสอาจจะพาซันวอร์ไปที่ไหนในจักรวาลก็ได้ ต่อจากนั้นซันวอร์ก็พยายามที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือไปที่ดาวเทอร์มินัส แต่ทว่าก็ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆกลับมาเลย หลังจากนั้นซันวอร์ก็เลยตัดสินใจออกมานอกยาน เธอกระโดดมาที่ยานอวกาศของพวกเบงกาที่จอดอยู่กลางอวกาศนั่น ซันวอร์เธอกะว่าเธอจะขับยานอวกาศนี้ลงไปในดาวเทอร์มินัส แต่ทว่าทันใดนั้นเธอก็เห็นฮิวโก้แฟนของเธอลอยอยู่กลางอวกาศ ซันวอร์เธอรีบเข้าไปช่วยฮิวโก้เข้ามาในยาน และเมื่อทั้งคู่ได้พบกันซันวอร์นี่ก็ดีใจมากๆ ที่ฮิวโก้ยังรอดชีวิตอยู่ ฮิวโก้เขาได้บอกกับซันวอร์ว่า เหตุที่เขารอดชีวิตนั้น เพราะว่าเขาและยานรบของพวกเทนพิส ได้เกาะมาพร้อมกับยานอินวิทัส และทั้งหมดก็จำมาที่ดาวเทอร์มินัสแห่งนี้ พร้อมกับซันวอร์ และต่อจากนั้นซันวอร์และฮิวโก้ก็ได้สังเกตเห็นว่าทั้งดาวเทอร์มินัสได้ถูกสนามพลังของเดอะวาวครอบอยู่ ไม่รู้ว่าชะตากรรมของคนใน Foundation จะเป็นยังไง แต่ถึงอย่างนั้นซันวอร์เธอก็จะลงไปที่นั่น สนามพลังของเดอะวาวไม่สามารถทำอะไรซันวอร์ได้ ส่วนฮิวโก้ซันวอร์ได้ขอร้องเขาให้ฮิวโก้และพวกทหารเทนพิสที่เหลืออยู่ไปกู้ยานอินวิทัสกลับมา หากใช้การได้ยานอินวิทัสจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาในอนาคต ทั้งคู่ทั้งซันวอร์และฮิวโก้ก็เลยจำใจที่จะต้องจากกันอีกครั้ง
I understand. Time flows differently when you're young.
ทางด้านของดอนจักรพรรดิในวัยหนุ่ม เขาก็คิดว่าเขาคงอยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เมื่อดัสจักรพรรดิในวัยแก่ เขาเริ่มรู้ความลับของดอนว่า ดอนมีความผิดปกติจากเรื่องจำนวนนกป่าที่ยิงได้ ดอนยิงนกป่าได้6ตัวและดอนก็เอาทิ้งไป3ตัวให้จำนวนดอนยิงได้นั้นมันเท่ากับจำนวนของดัตที่ยิงได้นั่นก็คือ3ตัวเหมือนกัน แต่ทว่าดอนไม่รู้อะไรเลยแท้จริงแล้วดัสเขาเคยบันทึกเอาไว้ในภาพวาดครั้นเมื่อดัสเคยเป็นหนุ่มนั้นในการล่าครั้งแรกดัสก็ยิงนกป่าได้6ตัวเหมือนกัน ดัสก็เลยสงสัยว่าทำไมดอนยิงจำนวนนกป่าได้ไม่เท่ากับเขาดัสนี่สงสัยในตัวของดอนมากๆว่าตอนนี้ดอนเป็นอะไร ต่อจากนั้นดอนก็หนีออกมาจากวังตามเส้นทางที่อาซูราสาวคนสวนที่เขาหลงรักบอกทางเอาไว้ ดอนต้องลงมาที่ชั้นใต้ดินที่ลึกถึง33ชั้นห่างจากพื้นผิวของดาวเทนทอร์ต่อด้วยเขาจะต้องมุดลงทางระบายน้ำที่เป็นไฮเปอร์ลูปต่อจากนั้นเขาก็ต้องมาพบกับเหล่าผู้คนที่ยากไร้ที่อาศัยอยู่มากมายที่อยู่ในชั้นใต้ดินแห่งนี้ สุดท้ายดอนเขาก็ได้ถึงที่หมายมันก็คือห้องพักของอาซูรานั่นเอง และเมื่อดอนกับอาซูราได้พบกันทั้งคู่นี่ก็ดีใจมากๆโผกอดกันด้วยความดีใจ ดอนเข้าไปอาบน้ำรออาซูราอยู่แต่ทว่าเมื่อเขาออกมาอาซูร่ากลับเอาปืนเลเซอร์ยิงเขา ดอนสับสนมากๆเขาไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าดอนก็วิ่งกระโดดออกมาจากห้องหนีตาย และเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหนีไปที่ไหนต่อด้วย สุดท้ายคนของพวกอาซูร่าก็ได้มาจับตัวดอนเอาไว้ก่อนที่ดอนอีกคนนึงจะเดินเข้ามาอัดดอนตัวจริงจนสลบ หลังจากนั้นดอนก็ได้ถูกพาตัวกลับมาที่ห้องพักของอาซูล่าและแท้จริงแล้วอาซูล่านั้นเธอเป็นสมาชิกขององค์กรใต้ดิน ที่มีจุดมุ่งหมายล้มล้างราชวงศ์สายโลหิตของดอน ส่วนดอนอีกคนเขาก็คือร่างโคลนที่องค์กรลับนี้แอบไปขโมย DNA จากแท้งโคลนขององค์จักรพรรดิมาโคลนร่างใหม่กันเอง โดยมีจุดประสงค์จะให้ร่างโคลนของดอนนี้เข้าสวมรอยดอนตัวจริงและก็ชิงบัลลังก์มาเป็นของตัวเอง ซึ่งพวกเขาไม่สามารถที่จะไปลักพาตัวดอนตัวจริงออกมาจากพระราชวังได้เพราะถ้าขืนทำแบบนั้นคนขององค์จักรพรรดิได้ตามฆ่าพวกเขาล้างโคตรอย่างแน่นอนพวกเขาก็เลยใช้วิธีให้อาซูล่าเป็นนกต่อทำให้ดอนหลงรักเพื่อให้ดอนหลบหนีออกมาจากวังด้วยตัวของเขาเอง พวกเขาวางแผนแบบนี้เอาไว้หลายสิบปีแล้ว และทางด้านดอนร่างโคลนนั้นก็ต้องเลียนแบบดอนร่างจริงได้ทุกกระเบียดนิ้วไม่ให้คนสงสัยหรือว่าจับพิรุธได้ และหลังจากนั้นเมื่อทั้งคู่ทำการถ่ายโอนนาโนบอทจากดอนร่างจริงสู่ดอนร่างโคลนได้ทั้งหมดนาโนบอทก็ทำการรักษาบาดแผลของดอนร่างโคลนให้หายได้ภายในพริบตา และต่อจากนี้มันก็ถึงเวลาตายของดอนร่างจริงแล้ว ทันใดนั้นดอนร่างจริงเขาก็สังเกตเห็นแมลงปอจากกลที่บินอยู่ด้านนอก ต่อจากนั้นหน่วยราชองครักษ์ขององค์จักรพรรดิก็ได้โรยตัวเข้ามาที่นี่ พวกเขาจัดการยิงคนขององค์กรใต้ดินจนตายจนหมด ส่วนทางด้านดอนร่างโคลนนั้นโดนปาดคอตายอย่างเหี้ยมโหด ด้วยฝีมือของดาร์คชาโดองครักษ์ส่วนพระองค์เงานักฆ่าผู้รับใช้เบื้องบาทขององค์จักรพรรดิ ต่อจากนั้นดัสก็ได้เดินเข้ามาดัสได้พูดกับอาซูล่าว่าคิดเหรอว่าเรื่องที่พวกแกแอบทำนั้นมันจะพ้นสายตาพวกเราได้พวกเราจับตาดูคนที่ทำงานให้พวกเราอยู่เสมอไม่มีทางรอดพ้นสายตาของพวกเราไปได้หรอก ต่อจากนั้นอาซูล่าก็ถูกคุมหัวพาตัวออกไปที่ด้านนอก ดัตได้เข้ามาแล้วก็ต่อว่าดอนเป็นอย่างมากเขาโกรธดอนแล้วเขาก็ได้พูดว่าท่านทำไมทำแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าท่านมีความผิดปกติความลับแบบนี้ทำไมเราจะไม่รู้ล่ะดอนการโคลนร่างของจักรพรรดิขึ้นมามันมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากและเราก็รู้ด้วยว่าตอนเป็นหนุ่มเราเคยคิดอะไรเราเคยทำอะไรมาบ้างมันตบตาเราไม่ได้หรอกดอน แต่ถึงแม้ว่าดัสจะโกรธดอนขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถตัดสินลงโทษดอนได้ต้องรอให้เดย์ที่กำลังเดินทางมาถึงเทนทอร์มาตัดสินเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
When did story replace record?
ส่วนทางด้านซันวอร์เมื่อเธอลงมาถึงดาวเทอร์มินัสซันวอร์เธอก็ได้พบว่าคนใน Foundation พร้อมทั้งทหารของพวกอนาคลีออนล้วนหมดสติกันไปหมดแล้ว เพราะว่าโดนสนามพลังของเดอะวาวเล่นงาน ซันวอร์เธอได้เดินตามทางมาหาเดอะวาวเรื่อยๆจนกระทั่งซันวอร์ได้มาพบกับแม่ของเธอที่นอนหมดสติอยู่ และในมือของแม่ซันวอร์ก็ได้ถือ Prime Radiant เอาไว้ซันวอร์เธอได้หยิบ Prime Radiant ขึ้นมาเธอพยายามที่จะคิดถึงคำพูดแม่ของเธอและซันวอร์ก็พยายามที่จะเปิด Prime Radiant ขึ้น ทว่าซันวอร์พยายามขนาดไหนเธอก็ไม่สามารถเปิด Prime Radiant ออกได้เลยจนกระทั่งซันวอร์ได้เห็นนิมิตเธอได้เห็นด็อกเตอร์เชลดอนและเกลที่กำลังเปิด Prime Radiant อยู่ และเมื่อซันวอร์ได้เห็นท่วงท่าการเปิด Prime Radiant ทั้งหมดซันวอร์เธอก็สามารถเปิด Prime Radiant ออกได้ และเมื่อ Prime Radiant เปิดออกมามันก็ส่งผลต่อเดอะวาวทันทีผนึกที่ห่อหุ้มเดอะวาวได้หลุดออกเผยให้เห็นเนื้อในของเดอะวาวซึ่งลักษณะของมันคล้ายกับก้อน Prime Radiant เลย และเมื่อเดอะวาวรูปแบบใหม่ได้ปักลงสู่พื้นดินของดาวเทอร์มินัสเดอะวาวมันคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นแม่ของซันวอร์และทุกคนในดาวเทอร์มินัสก็ฟื้นสติขึ้นมา เพราะว่าสนามพลังของเดอะวาวนั้นมันได้สลายไปแล้วต่อจากนั้นทหารของพวกอนาคลีออนก็ได้สติและพวกมันก็บุกมาที่นี่ด้วย และคราวนี้พวกมันก็ได้ถามหาฟาร่าและทหารอนาคลีออนคนอื่นว่าหายไปที่ไหนพวกมันไม่พอใจมากๆต่อจากนั้นฮิวโก้กับทหารของพวกเทนพิษก็ได้บินตามลงมาและบอกให้พวกทหารอนาคลีออนยอมจำนน ทิ้งอาวุธแต่โดยดีไม่เช่นนั้นพวกเขาจะจัดการให้ตาย และเหมือนว่าทหารของพวกอนาคลีออนจะรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็เลยวางอาวุธแต่โดยดี แต่ทว่าทันใดนั้นฟาร่าที่เธอขโมยยานของพวกเทนพิษก็ขับยานบินลงมาถล่มยานของพวกเทนพิษจนไม่เหลือซาก ฟาร่าเธอได้ลงมาจากยานเธอหวังอย่างเดียวนั่นก็คือยึดยานอินวิทัสไปถล่มดาวเทนทอขององค์จักรพรรดิ แต่ทว่าซันวอเธอก็ได้ห้ามเอาไว้ว่าอย่าทำแบบนั้นเลยฟาร่า ซันวอเธอได้บอกทุกคนให้พวกเรานั้นรวมพลังกันซันวอเธอหวังว่ายานอินวิทัสนั้นจะสามารถเป็นข้อต่อรองกับองค์จักรพรรดิได้ ซันวอเธอคิดว่าถ้าพวกเรามีอาวุธมหาปลัยจักรวรรดิจะยอมรับฟังพวกเราแต่โดยดี ถ้าหากพวกเรายังขืนดื้อดึงทำสงครามกับจักรวรรดิต่อไปพวกเรามีแต่ตายกับตายสถานเดียวอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ต่างเห็นด้วยกับความคิดของซันวอร์แต่ทว่ามีคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับซันวอร์นั่นก็คือฟาร่านั่นเองฟาร่าเธอคิดแค่จะฆ่าคนขององค์จักรพรรดิล้างแค้นให้กับน้องชายของเธอเท่านั้นและทันใดนั้นเองเดอะวาวมันก็เกิดปฏิกิริยาขึ้น ฟาร่าเธอเห็นท่าจะไม่ดีเธอเลยจัดการสั่งยานรบของเธอยิงเดอะวาว ซันวอร์เธอเห็นว่าฟาร่ากำลังจะทำลายเดอะวาวเธอก็เลยจัดการคว้าธนูของฟาร่านั่นแหละยิงธนูพุ่งปักคอของฟาร่า ตายในทันที ต่อจากนั้นก็มีเงาลึกลับเดินออกมาจากเดอะวาวและนั่นก็คือด็อกเตอร์เชลดอนนั่นเอง ด็อกเตอร์เชลดอนได้เดินออกมาแล้วก็เข้ามาหาทุกคนแล้วเขาก็พูดว่าถ้าทุกคนในดาวชายขอบจักรวาลร่วมมือกันทุกอย่างมันก็เป็นไปได้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่มันคือคำทำนายของด็อกเตอร์เชลดอนที่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าจักรวรรดิจะพินาศและมันจะเริ่มจากดาวชายขอบจักรวาลอ้าวมันเริ่มตรงกับคำทำนายแล้วจบครับ ใน Foundation ตอนที่ 10 ตอนจบนะครับเพื่อนๆ ดร.เชลดอนได้ออกมาคุยกับทุกคน ทั้งชาวดาวเทนพิษ ชาวดาวอนาคลีออน และทุกคนที่อยู่ใน Foundation ดร.เชลดอนได้กล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะร่วมมือกันโค่นล้มจักรวรรดิทุกคนที่อยู่ที่นี่จงเปลี่ยนตัวเองเป็นนักปฏิวัติ ทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าทำไมชาวดาวเทนพิษถึงเป็นอริกับชาวดาวอนาคลีออน นั่นมันก็เพราะฝีมือของจักรพรรดิคลีออนที่สอง เขาได้ส่งดาร์คชาโดมือสังหารของเขาไปแอบสังหารกษัตริย์ของชาวดาวเทนพิษในวันที่กำลังจะอภิเษกสมรสกับอันเทรสหญิงนักรบของชาวดาวอนาคลีออน แล้วก็ป้ายความผิดให้อันเทรสอนาคลีออนว่าอยู่เบื้องหลังการสังหารกษัตริย์ของชาวดาวเทนพิษ และหลังจากนั้นทั้งสองดวงดาวจึงกลายไปเป็นศัตรูกันเสมอมา ทั้งๆที่สองดวงดาวนี้ควรจะเป็นมิตรสนิทสนมกลมเกลียวกันมานานแล้ว นั่นแหละก็คือความชั่วร้ายของจักรพรรดิคลีออน คราวนี้ทุกคนก็เลยต่างถามดร.เชลดอนว่าแล้วพวกเราจะสู้กับจักรวรรดิยังไงล่ะดร.เชลดอน พวกเรามีกันแค่นี้ ดร.เชลดอนก็บอกว่าก็ยานอินวิทัสยังไงล่ะทุกคน ถึงแม้ว่ามันตอนนี้จะมีแค่ลำเดียวเท่านั้น แต่ถ้าว่าคนใน Foundation ที่ฉันส่งมาที่นี่ล้วนเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นเลิศทั้งนั้น พวกเราจะสร้างยานอินวิทัสขึ้นมาเป็นสิบสิบลำ เป็นร้อยร้อยลำก็ได้ และเหตุผลที่ยานอินวิทัสอยู่ที่นี่ เพราะฉันได้โปรแกรมมันเอาไว้ก่อนแล้ว ให้ในเวลานี้ยานอินวิทัสจำมาที่ดาวเทอร์มินัส ซึ่งทุกอย่างมันมาจากคำทำนายของฉันเองทุกคน ต่อจากนั้นไอ้หนู GR กับโพลี่ก็ได้ถามดร.เชลดอนว่าดร.เชลดอนคุณฟื้นขึ้นมาจากความตายได้ยังไง ซึ่งพอหนูน้อยทั้งสองคนได้สัมผัสกับร่างของดร.เชลดอน พวกเขาก็รู้โดยทันทีว่าดร.เชลดอนนั้นเป็นเพียงแค่ภาพจำลองเท่านั้นเอง ดร.เชลดอนได้บอกกับไอ้หนูทั้งสองคนว่า นี่คือร่างของฉัน หลังจากที่ฉันตายไปแล้วแค่นั้นเอง ตอนที่ฉันตายร่างของฉันได้ถูกบรรจุลงสู่โลงพิเศษ แล้วก็ถูกปล่อยออกสู่จักรวาล และเมื่อโลงของฉันเคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์โลงของฉันได้เสื่อมสลาย แล้วก็เกิดปฏิกิริยากับสะเก็ดและก็ฝุ่นละอองของดวงดาว ข้อมูลของสมองของฉันถูกสำรองใส่ในโลงแห่งนี้ และเมื่อนั้นมันก็กลายไปเป็นเดอะวาว มุ่งหน้าสู่จักรวาลและสุดท้ายจุดหมายปลายทางมันก็คือดาวเทอร์มินัสนั่นเอง ฉันเฝ้าดูทุกคนจากวันที่เริ่มสร้าง Foundation จนมาถึงวันนี้ผ่านทาง The Vow หรือพูดอีกอย่างว่า The Vow ก็คือฉันนั่นเอง ฉันรอวันที่จะมีใครสักคนจะสามารถเดินฝ่าสนามพลังของ The Vow เข้ามาเปิด Prime Radiant ต่อหน้าฉันนั่นคือสิ่งที่ฉันทำนายล่วงหน้าเอาไว้หมดแล้ว ว่าแล้วดร.เชลดอนก็เดินเข้าสู่ The Vow ซันวอเธอได้เดินเข้ามาแล้วก็ถามคำถามสุดท้ายกับดร.เชลดอนว่าดร.เชลดอนสิ่งที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ทั้งนิมิตทั้งภาพความฝันต่างๆดร.เชลดอนคุณบอกคำทำนายอนาคตกับฉันใช่ไหมให้ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มาถึงวันนี้ ดร.เชลดอนก็ได้ตอบซันวอว่าฉันไม่รู้เรื่องนิมิตเลยนะหรือว่าความฝันอะไรทั้งนั้นที่เธอมองเห็นฉันไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยทั้งนั้นซันวอทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่เธอเห็นมันด้วยตัวของเธอเอง ว่าแล้วดร.เชลดอนก็เดินหายไปใน The Vow และ The Vow ก็ได้คืนสภาพของมันเป็นดังเดิม ส่วนทางด้านอาซูล่านั้นเดย์ได้สั่งให้ประหารทุกคนที่มีสายเลือดของอาซูล่าไม่ว่าจะเป็นญาติกงโหติกาพี่น้องลูกป้าน้าอาสืบลงไปยันโคตรเง่าสักลาเทือกเขาเหล่ากอไหนๆถ้ามีสายเลือดของอาซูล่าก็คือตายทั้งหมด ยังไม่หมดแค่นั้นเพื่อนสนิทมิตรสหายครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนอาซูล่าหรือว่าคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆกับอาซูล่าก็ล้วนตายทั้งหมดเช่นเดียวกัน ในจักรวาลแห่งนี้จะไม่มีใครระลึกถึงอาซูล่าได้เลยอาซูล่าจะถูกลืมไปว่าในจักรวาลแห่งนี้ยังเคยมีเธออยู่ ส่วนอาซูล่าถูกลงโทษในข้อหาสร้างความด่างพร้อยให้จิตใจขององค์จักรพรรดิโทษของอาซูรานั้นจะถูกจับขังอยู่ในหอคอยถูกมัดอยู่กับเตียงให้อาหารผ่านทางสายเลือดเคลื่อนไหวไม่ได้ถูกตัดประสาทสัมผัสทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและรสชาติแต่ทว่ายังให้คงรู้สึกตลอดเวลาอยู่ แต่ทว่าไม่ให้ตายอยู่แบบนั้นตลอดไปโหยโคตรโหดเลยครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านดาวเทอร์มินัสนั้นทหารอนาคลีออนได้มอบธนูศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาให้กับซันวอร์เพื่อเป็นเครื่องหมายสุดยอดนักรบของชาวอนาคลีออน ต่อจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ของ Foundation ก็ได้ทำการศึกษายานอีวิทัสเพื่อหวังจะสร้างพวกมันขึ้นมาอีกและฮิวโก้เขาก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการของยานอินวิทัส หลังจากนั้นชาวอนาคลีออนและชาวดาวเทนพิษพวกเขาก็ได้จับมือร่วมกันสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรขึ้นมาและทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นบนดาวชายขอบจักรวาลมันเป็นอิสระและมันก็ห่างไกลจากจักรวรรดิมากๆเป็นไปดังคำทำนายของดร.เชลดอน ต่อจากนั้นในคืนที่ซันวออยู่กับฮิวโก้ซันวอเธอก็นิมิตเห็นเกลอีกแล้ว ซันวอได้เดินออกมาโดยเธอคิดว่านี่มันคือฝีมือของดร.เชลดอนในเดอะวาวหรือเปล่า และแล้วเธอก็เห็นเด็กคนเดิมอีกซันวอก็เลยตัดสินใจตามเด็กคนนี้ไปจนกระทั่งเด็กคนนี้ได้หันมาหาเธอ นี่มันคือเกลตอนเป็นเด็กนี่เพื่อนๆ หลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็กระโดดลงน้ำไป ต่อจากนั้นซันวอก็ได้มาหาแม่ของเธอเธอได้ถามว่ารู้จักเด็กคนหนึ่งที่มักชอบว่ายน้ำอยู่เป็นประจำหรือเปล่า แม่ของซันวอก็เลยจำใจเล่าความจริงให้ซันวอฟังว่าตอนที่เธอเดินทางมาที่ดาวเทอร์มินัสในยานมีธนาคารตัวอ่อนแม่ของซันวอเธออยากจะให้กำเนิดใครสักคนบนดาวเทอร์มินัสเธอก็เลยตัดสินใจเลือกตัวอ่อนที่พิเศษที่สุดนั่นก็คือตัวอ่อนลูกของเกลกับเรสมาอุ้มท้องที่ตัวของเธอ และแม่ของซันวอก็เชื่อมั่นเสมอว่าซันวอคือเด็กที่มีความพิเศษ และเมื่อซันวอรู้ว่าตัวเองเป็นลูกของเกล และด้วยแรงลางสังหรณ์และนิมิตต่างๆที่เธอเคยเห็นมานั้นเธอคิดว่าเกลน่าจะยังรอดชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้อย่างแน่นอน ซันวอก็เลยตัดสินใจออกตามหาเกลแม่ของเธอ และก่อนที่ซันวอจะจากดาวเทอร์มินัสไปฮิวโก้ก็ได้มาหาเธอและทั้งคู่ก็ต้องจากกันอีกครั้ง ส่วนทางด้านดอนจักรพรรดิในวัยเด็กนั้นเขาได้ถูกดิเมอร์เซลพาตัวมาต่อหน้าเดและดัตเพื่อตัดสินลงโทษความผิดของเขาในครั้งนี้ ซึ่งเดจะเป็นคนตัดสินทั้งหมดเดได้กล่าวถึงสิ่งที่เขาได้เดินทางประสบพบเจอมาทั้งการเดินทางข้ามจักรวาลการได้เจอศาสนาลูมินิสต์และการได้เดินทางในเส้นทางวัฏจักรชีวิตและเขาก็ได้นึกถึงคำพยากรณ์ของดร.เชลดอนที่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ เดก็เลยตัดสินใจไว้ชีวิตดอน และเดก็ได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าถึงเวลาแล้วที่จักรวรรดิจะต้องรู้จักทำตัวเป็นไผ่ลู่ลมรู้จักปรับตัวตามยุคสมัยซะบ้างไม่เช่นนั้นพวกเราก็อาจจะเสื่อมสลายก็ได้ และเมื่อดัตได้ยินเช่นนั้นเขาก็ไม่พอใจเขาได้พูดว่าทำไมต้องไว้ชีวิตดอนจักรพรรดิที่พิกลพิการแบบนี้ปล่อยไปราชวงศ์ของพวกเราจะเป็นยังไงจะปกครองจักรวาลกันแบบไหนข้าเตือนเจ้าแล้วนะว่าจะออกนอกเทนทอเดทุกรัชสมัยไม่เคยมีคลีออนคนใดออกนอกเทนทอเลย และเมื่อทั้งคู่ได้ปะคารมกันทั้งคู่ก็เข้าตบตีกันเป็นการใหญ่ไม่มีพี่มีน้องปานจะฆ่าแกงกัน และแล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้นเมื่อดีเมอร์เซลจัดการหักคอดอนตายไปซะเฉยๆเฮ้ยดอนตายแล้วครับเพื่อนๆ ดีเมอร์เซลได้กล่าวทิ้งท้ายว่าข้าจงรักภักดีต่อจักรพรรดิและจักรวรรดิเสมอมา และเมื่อดอนตายไปดัตเขาก็สะใจใหญ่เขาได้สั่งให้นำร่างโคลนของดอนที่เป็นร่างสำรองออกมาจากแท้งโดยทันที ต่อจากนั้นเดย์ก็ได้อุ้มร่างดอนมาที่เลเซอร์เผาร่างจักรพรรดิ ซึ่งจริงๆแล้วดอนเคยคุยกับเดย์ว่าเขานั้นคิดว่าเดย์เป็นพ่อของเขาเสมอดอนเขาอยากมีพ่อแต่ทว่าเขาก็งงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเดย์ว่าพวกเขานั้นเป็นอะไรกันแน่ และเมื่อร่างดอนถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านเดย์ก็ได้แต่นั่งเสียใจ ต่อจากนั้นดาร์คชาโดนักฆ่าประจำพระองค์ก็ได้เอาเรื่องสำคัญมาบอกกับเดย์ ดาร์คชาโดได้สืบพบว่าพวกองค์กรลับที่หวังโค่นล้มองค์จักรพรรดินั้นพวกมันได้ทำการปนเปื้อนร่างของจักรพรรดิมาหลายองค์ก่อนหน้านี้แล้ว และเมื่อเดย์ได้ยินเช่นนั้นเดย์เขาก็รู้โดยทันทีว่าทั้งตัวเขาทั้งตัวดอนที่มีความผิดปกติรวมไปถึงดัตนั้นล้วนมีการปนเปื้อนพวกเขาคือร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้เหมือนกับองค์จักรพรรดิคลีออนที่หนึ่งร่างต้น 100% เดย์แค้นใจมากๆเขาไม่น่าเกิดมาเป็นร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์แบบของจักรพรรดิคลีออนที่หนึ่งเลย และท้ายที่สุดของเรื่องเวลาผ่านไปอีก138ปีที่ยานจำศีลของเกลมันได้พาเกลมาถึงดาวซินแนกดาวบ้านเกิดของเกลแล้วและเมื่อนั้นยานจำศีลของเกลก็ได้พาเกลพุ่งลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตาและหลังจากนั้นเกลก็ได้ออกมาจากยานจำศีลและเธอก็ได้ลงเรือเล็กชูชีพพร้อมทั้งนำมีดสั้นของเรดติดตัวมาด้วย หลังจากนั้นเกลก็ได้พายเรือมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกลได้มาพบบ้านของเธอที่ตอนนี้น้ำท่วมเกือบมิดหลังคาแล้ว ดาวซินแนกของเกลนั้นน้ำได้ท่วมตามการคำนวณทางคณิตศาสตร์จริงๆ เกลก็ได้แต่เสียใจว่าคณิตศาสตร์ที่เธอชำนาญนั้นมันไม่สามารถช่วยเหลือคนที่อยู่ที่นี่ได้เลย ต่อจากนั้นเกลเธอก็สังเกตเห็นว่าที่ใต้น้ำมีไฟสว่างสีแดงติดอยู่ เกลก็เลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปดำน้ำตามแสงไฟไปเรื่อยๆเกลได้พบกับยานอวกาศลำหนึ่งที่จมอยู่ที่นี่ และข้างในเกลก็ได้พบกับยานจำศีลที่ถูกทิ้งเอาไว้แต่ทว่ามันก็ยังคงทำงานอยู่ เกลก็เลยตัดสินใจช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในและพอเกลพาเขาขึ้นมาบนเหนือน้ำเกลก็ได้พบว่าคนที่เกลช่วยนั้นมันก็คือซันวอนั่นเอง นี่มันคืออะไรกันครับเพื่อนๆมันคือลางสังหรณ์หรือว่ามันคือความบังเอิญที่เกิดขึ้นในจักรวาลหรือมันคือสายสัมพันธ์และความผูกพันของการเป็นคู่แม่ลูกมันเหลือเชื่อสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่อย่าลืมนะครับดร.เชลดอนเคยบอกเกลว่าเกลสามารถสัมผัสอนาคตได้และซันวอก็มักจะเห็นภาพเดียวกันที่เกลเคยเห็นอยู่เสมอตอนจบนี่พีคสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่อย่างน้อยมันก็ happy ending ครับคู่แม่ลูกได้เจอกันแม้จะต้องตามหากันเป็นร้อยร้อยปีครับโอ้ยสุดยอดจบแล้วครับ